สัตว์นรกผู้ชดใช้กรรมในแดนทัณฑ์ทรมาน ตอนที่สอง มหานรกแปดขุม ภาพสะท้อนแห่งวิบากกรรม เจริญพร สาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวก่อนเราได้ทราบแล้วว่า การไปเกิดเป็นสัตว์นรกนั้น มีโทสะอย่างรุนแรงและอนันตริยกรรมเป็นเหตุ บัดนี้เราจะมาเดินทางลงไปยังเรือนจำแห่งสังสารวัฏเพื่อดูแดนลงทัณฑ์ที่แตกต่างกันไปตามความหนักเบาของโทษ พระพุทธองค์ได้ทรงพรรณนาถึงมหานรกหรือนรกขุมใหญ่ไว้แปดขุม ซึ่งแต่ละขุมนั้นก็มีบริวารหรือนรกย่อยๆแตกแขนงออกไปอีกนับไม่ถ้วน อาตมาจะขอยกตัวอย่างมหานรกขุมสำคัญสำคัญ เพื่อให้เราได้เห็นภาพสะท้อนแห่งวิบากกรรมได้อย่างชัดเจน อุปมาเหมือนโรงหลอมเหล็กอันร้อนระอุ นรกภูมินั้นเปรียบเสมือนโรงหลอมเหล็กขนาดมหึมาที่ไม่มีวันหยุดพัก สัตว์นรกก็คือเศษเหล็กที่ถูกโยนเข้าไป ไฟนรกก็คือความร้อนที่หลอมละลาย และนายนิรยาบาลก็คือช่างตีเหล็กผู้ทำหน้าที่ลงทัณฑ์ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การลงโทษจากพระเจ้า แต่เป็นกระบวนการอัตโนมัติที่เกิดขึ้นจากอำนาจกรรมของสัตว์นรกผู้นั้นเอง มหานรกแปดขุมเรียงจากตื้นไปหาลึก มีดังนี้ หนึ่ง สัญชีวะมหานรก คือ นรกที่ไม่มีวันตาย สำหรับผู้ใด ผู้ที่ชอบเบียดเบียน ฆ่าสัตว์ หรือทำร้ายร่างกายผู้อื่น โทษทัณฑ์ สัตว์นรกในขุมนี้จะถูกนายนิริยบาลจับมาฟาดฟัน ทิ่มแทงด้วยหอกดาบจนร่างกายแหลกเหลว สลบสิ้นใจไป แต่เมื่อมีลมเย็นพัดมาต้องกาย ก็จะฟื้นกลับคืนมามีชีวิตกี่ครั้ง แล้วก็จะถูกลงโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้ไป จนกว่าจะสิ้นกรรม เป็นการสะท้อนถึงการพรากชีวิตผู้อื่น ที่ตนต้องมาถูกพรากชีวิตซ้ำๆอย่างไม่มีวันตาย สอง กาลสุดมหานรกคือ นรกด้ายดำ สำหรับผู้ใด ผู้ที่ทำร้ายผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ หรือพระสงฆ์ โทษทัน ร่างกายจะถูกขึงพืชแล้ว นายนิริยบาลจะนำด้ายดำที่ร้อนเหมือนเหล็กเผาไฟ มาตีเป็นเส้นบนร่างกาย จากนั้นก็จะใช้เลื่อยหรือขวาน พาร่างกายไปตามรอยด้ายดำนั้น สร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส สาม สังขาตมหานรกคือ นรกภูเขาเหล็กบดขยี้ สำหรับผู้ใด ผู้ที่ชอบทรมานสัตว์ หรือผู้ที่ทำกรรมปาณาติบาตเป็นหมู่คณะ โทษทัน จะถูกไล่ต้อนให้วิ่งหนีเข้าไปในระหว่างภูเขาเหล็กสองลูกที่ลุกเป็นไฟ จากนั้นภูเขาทั้งสองก็จะเคลื่อนเข้ามาบดขยี้ร่างกายให้แหลกลาน แล้วก็ฟื้นขึ้นมาถูกบดขยี้ใหม่ วนเวียนไปเช่นนี้ สี่ โรรุวะมหานรกคือ นรกแห่งเสียงร้องครวญคราง สำหรับผู้ใด ผู้ที่ทำผิดศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจารอย่างรุนแรง หรือผู้ที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น โทษทัน จะต้องไปยืนแช่อยู่ในดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกท่วม กลีบดอกบัวจะค่อยๆบีบรัดเข้ามาจนร่างกายถูกเผาไหม้และแหลกสลาย เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจะดังระงมไปทั่วทั้งนรกขุมนี้ ห้า มหาโรรุวะมหานรกคือ นรกแห่งเสียงร้องครวญครางอย่างยิ่งยวด โทษทันจะรุนแรงกว่าโรรุวะมหานรกขึ้นไปอีก หก ตาปนะมหานรกคือ นรกแห่งความร้อน สำหรับผู้ใด ผู้ที่เผาบ้านเผาเมือง เผาป่า หรือมีความสุขจากการเห็นผู้อื่นเดือดร้อน โทษทันจะถูกจับเสียบด้วยเหลาเหล็กที่ร้อนแดง แล้วถูกย่างอยู่บนกองไฟที่ลุกโชติช่วง เจ็ด มหาตาปนะมหานรกคือ นรกแห่งความร้อนอย่างยิ่งยวด โทษทันจะรุนแรงกว่าตาปนะมหานรกขึ้นไปอีก แปด อเวจีมหานรกคือ นรกที่ปราศจากความสุขโดยสิ้นเชิง สำหรับผู้ใด ผู้ที่ทำอนันตริยกรรมข้อใดข้อหนึ่ง โทษทัณฑ์ นี่คือนรกขุมที่ลึกที่สุด ทุกข์ทรมานที่สุด และมีอายุยาวนานที่สุด สัตว์นรกจะถูกตรึงอยู่กับแผ่นเหล็กแดง ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ มีเปลวไฟที่ร้อนที่สุดเผาไหม้อยู่ตลอดเวลาจากทุกทิศทาง ไม่มีแม้แต่ช่องว่างหรือเวลาว่างเว้นจากความทุกข์เลยแม้แต่ขนาดจิตเดียว จึงได้ชื่อว่า อเวจี คือ ปราศจากคลื่นหรือช่องว่างแห่งความสุข ดังนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ภาพของนรกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อข่มขู่ แต่มันคือภาพสะท้อนที่ยุติธรรมที่สุดของกรรมชั่วที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ ผู้ที่ชอบสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่น ก็ย่อมได้รับความเจ็บปวดตอบสนอง ผู้ที่ชอบสร้างความร้อนใจให้ผู้อื่น ก็ย่อมได้รับความร้อนรนตอบสนอง นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอ เมื่อเราได้เห็นความน่าสะพรึงกลัวของแดนทัณฑ์ทรมานนี้แล้ว เราควรจะน้อมนำมาเป็นบทเรียน และเครื่องเตือนสติในการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร เราจะมาสรุปกันในตอนสุดท้าย ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร